เมื่อเราต้องตัดสินใจเลือกสิ่งใดสิ่งหนึ่ง เรามักจะมีคำถามในใจว่า ทำสิ่งนี้ไปแล้วจะคุ้มหรือไม่ เพราะเมื่อเราทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งไปแล้ว เราจะไม่สามารถทำอีกสิ่งหนึ่งได้ในเวลาเดียวกัน ยกตัวอย่างเช่น แตงมีเงินอยู่ 1,000 บาท หากเธอเลือกนำไปฝากธนาคาร ก็จะไม่สามารถนำไปลงหุ้นได้ ตัวอย่างถัดไป เพชรเลือกเรียนคณะเศรษฐศาสตร์ ในเวลาเดียวกันเพชรก็จะไม่สามารถเลือกเรียนคณะวิศวกรรมศาสตร์ได้ ดังนั้นเมื่อเกิดการเลือก ก็จะทำให้เกิดค่าเสียโอกาสตามมาเสมอ ซึ่งค่าเสียโอกาสนั้นจะวัดจากผลตอบแทนที่เราต้องเสียไปเมื่อไม่ได้ทำอีกอย่างหนึ่ง เพราะฉะนั้นเพื่อไม่ให้เกิดค่าเสียโอกาสในการลงทุน เพื่อนๆนักลงทุนควรจะมีการกระจายการลงทุนและมีการแบ่งเงินเพื่อทำการลงทุนในโอกาสต่างๆ เพื่อจะทำให้เกิดค่าเสียโอกาสน้อยที่สุด รวมถึงเป็นการกระจายความเสี่ยงจากการลงทุนไปอีกด้วย เพราะในโลกของการลงทุนมีความเสี่ยงอยู่เคียงข้างเสมอ การกระจายความเสี่ยงในการลงทุนทำให้เรามีโอกาสสร้างผลตอบแทนที่คาดหวังได้ แต่ควรอยู่บนความเสี่ยงที่เรายอมรับได้ สรุปได้ดังนี้ว่าค่าเสียโอกาสก็คือมูลค่าที่เราเสียไป ถ้าหากเราเลือกที่จะทำอย่างหนึ่ง และไม่สามารถเลือกทำอย่างหนึ่งได้ หากเรานำไปเปรียบเทียบกับการลงทุนค่าเสียโอกาสก็อาจจะหมายถึง การที่เราบริหารจัดการเงินไม่ดีทำให้พลาดโอกาสที่จะนำเงินที่มีไปลงทุนในส่วนอื่น ที่ทำให้ผลกำไรที่มีมากกว่าในช่วงเวลาเดียวกัน เพื่อนๆน่าจะพอเห็นภาพแล้วว่าการลงทุนเพียงทางเดียวนั้นมีค่าเสียโอกาส และถ้าลงทุนในสินทรัพย์เพียงอย่างเดียวก็จะทำให้มีความเสี่ยงอีกด้วย ดังนั้นเราควรจะแบ่งการกระจายรายได้ไปยังสินทรัพย์ต่างๆ เพื่อกระจายความเสี่ยงและตอบสนองความต้องการผลตอบแทนจากการลงทุนของเราได้ และควรลงทุนในสิ่งที่เรามีความรู้และเข้าใจ จะได้ไม่ลงทุนกันแบบสเปะสปะหรือเลือกลงทุนจากผลตอบแทนย้อนหลังเพียงเท่านั้น